อย่าให้ความตั้งใจของเราต้องไร้ค่า เพียงแค่วาจาของคนนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ แวะชมสวนหลังบ้านของยายเอ๋นะคะ มาดูว่ายายเอ๋ปลูกอะไรกันบ้างยายเอ๋ไม่ได้ปลูกแค่กล้วยนะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านยายเอ๋นะคะ โอ้โหมีแต่ทุ่งหญ้า นี่ตรงนี้นะคะ เดิมทีจะเป็นสวนครัวเก่าของยายเอ๋นะคะ นี่จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ที่ยายเอ๋ปลูกไว้ แล้วก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ตัวนี้ปลูกมาปีนึงและโตได้แค่นี้เอง ถัดไปก็จะเป็นต้นมะนาวอยู่ในดง <laughs> ตะไคร้นะคะ ยังไม่ได้เปิดทางให้ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสวนฝรั่งของยายเอนะคะ ฝรั่งกิมจู ตัวนี้ก็ทยอยเอามาปลูกทีละต้นสองต้น ตอนนี้เต็มสวนเรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นมะม่วงกะล่อนค่ะอย่างนี้ อันนี้ยายเอเพาะเม็ดนะ แล้วก็จะมีมะยมนะคะ มีมะยมถัดไปก็จะเป็นต้นมะขามเทศนะคะ ตัวนี้ก็ทย